สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ พบเจอกันวันนี้นะฮะผมมีหมึกอาเจนนะครับผมนึ่งตะไคร้หอมๆกินกับซีฟู้ดมาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกันนะครับผม
ตัวใหญ่มาก
วันนี้มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับผมมาลุยกันเลย
ตัวนี้นี่คือแบบว่าใหญ่สุดเลย
กินหนวดก่อนเลยคุณผู้ชมไม่ได้ผ่านะหนวดเนี่ย เฮ้ยโห
เฮ้ยทำไม
เฮ้ยนอนอะไรเนี่ย
มัน
เหรอ
ใช่ใช่ใช่แล้วมันนี้โอ้โห
กัดเลย
เฮ้ยอันนี้ไข่เหรอ
ไข่ตะไคร้
เฮ้ยเกมก็กัดเบาๆสิ ไม่ต้องกัดแรงเหรอ
ไม่ได้กัดแรงเลยพี่กัดตรงๆปุ๊บมันกระเด็นออกอ่ะ
เอามันปิด มันปิดออก
โอ้โหโอ้อย่างมัน
มันเป็นมันคุณผู้ชม นี่
ดีนะไม่กระเด็นใส่ ไอ้ใส่หน้า
อร่อย
ไหนนะ
เราไม่ได้กินนานนะพี่เกม
วันนี้ตำน้ำจิ้มเขียว เอาตัวเขาเลยจ้ะ
ตัวอร่อยมาก มันจะไม่คาวเหมือนหมึกกระดองอ่ะเนี่ย มัน
ไม่คาว แต่กระเด็นมาได้เมื่อกี้ มาครับคุณผู้ชม
สุดยอดครับ
หมึกครับผมไม่ได้กินหมึกนานมากกินแต่กุ้ง หนวดกรุบๆกรอบๆ
ฟินเวอร์ หายไปแล้วตัว อันนี้คงไม่ปิดเนาะ
ไม่ค่อยๆกัดนะกระเด็นมาหาพี่นะ
เดี๋ยวผม
อย่าบีบ บอกแล้วอย่าบีบ
อ๋อที่กัดมันก็คือหัว
เพราะว่าตามันไม่ได้ออกไง
คล้ายๆมัน
กัดไปเลย
เอาขี้ออกยัง
ยัง
มันอ่ะ
แต่ทั้งตัวเลยคุณผู้ชม
ครับ
ไม่ได้หั่นซะด้วยวันนี้
นุ่มให้เกม นุ่มเลย
แต่มันดำนะ
ครับ ยำหมึกอ่ะ
มันดูดำๆมันดูเปื้อนเปื้อนอ่ะ
โซยตัวใหญ่เลย
โอ้ยอร่อยฮะ เสียดายมันไม่มีไข่คุณผู้ชม ไม่มีไข่สักตัวเลยอ่ะ
ใช่แต่ตัวใหญ่ ขออนุญาตกัดทั้งตัวเลย <laughs> ไม่มีอะไรมาตัด
แต่มัน มือเปื้อนหมดเลย
หมึกมันหมึกกับหนังมันเนี่ยหลุดออกมา แต่อร่อยมากคุณผู้ชม อร่อยมากอ่ะ
เนาะ
ปกติผมจะไม่ค่อยกินหมึกเพราะมันจืดแต่เนี่ยมัน
ส่วนตัวพี่หมึกกระดองอ่ะจืด
ใช่ครับ
นี่เนี่ยมันมีรสชาติกว่า
นี่ออกมันๆคุณผู้ชม อันนี้นุ่มด้วยนุ่มมากเลย
บางตัวที่ไม่ไข่อร่อย
มือผมเปื้อนเลยนะ
เหมือนกัน
ตัวใหญ่ก็ไม่เหนียวด้วยนุ่มเหมือนตัวเล็กเลย
เรานึ่งพอดี
ถ้านานกว่านี้น่าจะหดเหนียวเลยนะ
ใช่
แต่ก็แอบกลัวไม่สุกอยู่นะเอาออกจากครึ่ง
ปีกตัวนี้ก็กรอบคุณผู้ชม จะกัดอีกรอบมันจะกระเด็นอีกไหม
อย่า
นะ
<laughs> บีบออกเอาดีกว่าบีบมันเป็นตุ๊กตามัน เหมือนมันอะ ตกใจเลยเมื่อกี้เนี่ย
แหมแค่นี้ไปทำเป็นตกใจเนาะ
สะดุ้งสะดุ้ง
อย่างอื่นมันสะดุ้ง เวลาเข้ามาเคาะประตูอะไรเงี้ย
ไม่สะดุ้งหรอก
ไอ้นนท์อะไรเงี้ย
ห้องผม
นะ มึงหลับไปได้ยังไงอ่ะ
คำเลยคุณผู้ชม
ตาออกไปแล้ว
พี่เอ็มชอบตรงไหนสุดผมว่าผมตรงปีกเนี่ยอร่อยมาก มันกรึบๆดีอ่ะ
โอ้โหข้าวโพดยืนดู มือเปื้อนหน่อยนะคุณผู้ชม ไม่น่าดูหรอก ไม่เอาผ้ามาเช็ด
มันเป็นหมึก พี่เกม ตัวใหญ่เนี่ยทำผมอิ่มเลย
สองตัวก็อิ่มแล้วเนี่ย
ตัวใหญ่อะ
พี่ตัวเดียวมันอิ่มเนี่ย หรือว่าหน้านี้มันมีไข่
น่าจะใช่นะ หน้าไหนที่มีไข่ ตอนนี้หน้าฝน
ต้องถามคนที่เข้ามา
หมึกหัวใหญ่
หอมมัน
ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยมัน
ไอ้ตรงที่ นี่พี่แทงมันแตกไปแล้วอะตะไคร้แทงไปมันแตกกันเนี่ยไอ้ตีเนี่ย
เหรอ
ถ้ามันแตกมันอยู่ในท้อง
อ๋อ
กัดไปจะมันมาก
มันเป็นแบบเหมือนถุงมันอ่ะ
ใช่
แล้วเอาช้อนมาซด
แทงตะไคร้ไปมันแตกคุณผู้ชม มันก็เลย ละลายหายหมดเลยเนี่ย
เอาไปตำก็คือจะแซ่บ เอาไปตำน่าจะแซ่บเลยล่ะ มันเงี้ย
กินกับส้มตำ มันต้องเอาแบบจอยไข่
ใช่
นึ่งปุ๊บไข่ปูดออกมาอ่ะ แน่นๆ
<laughs> เอาป้ายหน้านี่ติดเลย
หมดเลย ติดปาก
ไม่เป็นไรหรอกมันอร่อย
คนละตัวนั้น
ฮะ
คน
เป็นตัว
ละตัวหมดแล้ว มีมันนิดนึงตัวเนี้ย
ปอด โอ้ผมได้ยินเสียงกัดเลยอะ ดังกรุบเลย
กัดฟันตัวเอง
<laughs>
นะข้าวโพดนิดนึง
อันนี้นึ่งนี่นะพี่เกมเพราะว่าถ้าต้มนี่มันจะเละกว่านี้นะ
นึ่งดิ ไข่วาสเตียไปต้ม
เหรอ
นึ่งย่างนั่นแหละ
อืม นุ่มอ่ะ
มันเนาะ
ให้มันกวางเลย
ให้กินผักเก่งไว้เนี้ย
กินของทะเลมันต้องกินกับผักสลัด
นนท์เอาให้น้องบ้างเถอะเอ้า โอ้โหน้องยืนดูไม่ให้น้องเลยอ่ะ
นั่งดู
ผมให้หมานิดนึงคุณผู้ชม หมาผมมันอันนี้มันผอม
กลืนไปแล้ว
อันนี้ให้นนท์
มันกลืนไปแล้วเร็วมากเลย
ขอพี่สละให้น้องหมาไปแล้ว ขอบีบ
อันนี้เดี๋ยวลูกตาอยู่ไหน
เฮ้ย ไอ้นนท์นี่ มันบีบหันไปแล้วปุ้นดิ หมดเลยเต็มมือผมเลยคนนี้
มันเป็นไรไปล้างอยู่ดีแหละ <laughs> มันน่าจะเป็นมันนะผมว่าบีบแล้วพุ่งเลย
มันตามัน โอ้โห แป๊บเดียวหมดเลย หมึกกี่ตัวเนี่ย4 ตัว 5 ตัว
ผมกิน3 ตัว
คนละ3 ตัว 6 ตัวงั้น
อร่อยมาก
หมึกอาเจนคุณผู้ชมแต่วันนี้ไม่มีไข่ ทำไข่ให้มันคือตะไคร้ยัดไป ตะไคร้เอ้ยไข่เขียว อิ่มไหมเนี่ย
อิ่ม กินแทนข้าวเลยอ่ะ
โอเคครับผมตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับผมแดดก็ส่องหน้าพอดีนะครับก็ขอตัวลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมวันนี้ก็ชวนผู้ชมนะครับผมมากินหมึกอาเจนนึ่งนะครับผมแต่เสียดายไม่มีไข่นะครับสักตัวเลยเนาะไม่มีไข่สักตัวเลย
ไม่มีไข่ถึงมีมันก็มันไหลออกหมดเลย
แต่ก็อร่อยนะครับผม คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับพบเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ